มันหมดยุคแล้วกับการทำธุรกิจแบบคลุมเครือ กับการทำธุรกิจแบบสีเทา มันจะเป็นการทำธุรกิจที่คนได้เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังกระบวนการของ TikTok เนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับนะหนึ่งคืออะไรครับหนึ่งก็คือทำให้ลูกค้าติดคุณ TikTok เนี่ยนะครับจำไว้นะ คุณอย่าพยายามทำช่องให้เป็นช่องชื่อบริษัท ให้เขาเสพติดคุณ 2 ครับ ออกมาทำคลิปคลิป TikTok เนี่ยนะครับ คลิปโง่ๆก็ทำได้ครับ มันก็ทำส่งครับ แต่ Facebook นะ ต่อให้ทำคลิปเทพแม่งยังบางทียังไม่ส่งเลยนะครับ แค่คุณเอาไฟมาวางข้างหลังเนี้ยคุณไปดูแล้วกันที่ผมพูดนะ ดื้อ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 เนี่ยครับ คนไม่ติดตามแล้ว ต่อมาฮะข้อที่ 3 คือโชว์ความโปร่งใสของธุรกิจครับ เฮ้ย ตรงนี้สำคัญ ไม่เคยมีคนบอกคุณ ความโปร่งใสของธุรกิจคืออะไร คุณรับของมาเนี่ย จากที่ไหน อาจจะต้องไม่ต้องบอกราคา แต่ว่าพาเขาไปดู พาไปดูกระบวนการของธุรกิจ เช่นกระบวนการแพ็คของ สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้พาอย่างของผมถ้าเกิดจะทำผมก็จะทำเป็นแบบพาให้ดูเบื้องหลังการไลฟ์ว่ากว่าจะ setting การไลฟ์แบบนี้ต้องทำยังไงบ้าง สมมุติว่าคุณสั่งสินค้าในการดำเนินการส่งสินค้าทำยังไงบ้าง เพราะคนต้องการคนเข้ามาใน TikTok เขาต้องการดูความโปร่งใส โชว์ความโปร่งใสเขาดู มันหมดยุคแล้วกับการทำธุรกิจแบบคลุมเครือ กับการทำธุรกิจแบบ สีเทา มันจะเป็นการทำธุรกิจที่คนได้เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง คุณรับของมาจากไหน อาจจะต้องบอกราคา คุณรับมาจากนี้ วันนี้คุณไปอบรมเรื่องสินค้า วันนี้คุณรับของเข้ามานะครับ วันนี้คุณขายออกไป วันนี้คุณแพ็คสินค้านะฮะ วันนี้คุณเอาเงินไปให้พ่อแม่ เอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ เอาเงินอะไรพวกนี้ TikTok ชอบความ real ชอบความดิบ